ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ เจอกันวันนี้ก็ จะมาวิเคราะห์หวยให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งก็ เป็นการวิเคราะห์ หวยลาวพัฒนาเนาะ งวดวันจันทร์นะครับจันทร์ที่หก ตุลาคมหกแปดเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ศุกร์ที่สามตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เด่นเนาะเด่นเนี่ยห้ามานะครับ ส่วนชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางให้ไปก็กลุ่มที่ใช้ หลักหมื่นหลักแสนเนาะในการลุ้นเป็น สองตัวล่างเนาะ ก็ถือว่าโชคดีกันนะครับเนื่องจากว่าลุงตั่นวางสี่เก้าไว้เนาะ หลักหมื่นหลักแสนเนี่ยก็คือเก้าสี่เนาะมาที่ ล่างเนาะ ส่วนตัวเลขในตารางเนาะพี่น้องสังเกตดูเนาะ สูตรเหมือนกันสองตัวนะมี แปดมีหกเนาะอยู่ในตารางนะครับส่วน เลขกำลังวันเนี่ยก็จะมี มีหกมีห้ามีสี่เนาะ ก็ถือว่า มีทั้งบนทั้งล่างเนาะในตารางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะหรือมีความเห็นแตกต่างจากลุงไปเนี่ยก็อาจจะโชคดีเนาะได้ ไปทั้งบนทั้งล่างหรือไม่แน่ก็อาจจะได้สามตัวไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่หกตุลาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูการวิเคราะห์หวย ลาวพัฒนาเนาะ
งวดวันจันทร์นะครับจันทร์ที่ หก ตุลาคมหกแปดเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับก็คือการเอา ผลลัพธ์นะครับจากสูตรสองสูตรเนาะมาเทียบชนกันนะครับ เพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างเนาะแล้วค่อยเอามาวิเคราะห์เป็น ชุดสองตัวสามตัวให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า ตัวเลขในตารางเนี่ยเดินดีมาโดยตลอดนะครับ อันดับแรกเนาะลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์มาวางในตารางกันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่สูตรเหมือนกันสองตัวเนาะ ตัวเลขที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับ วิเคราะห์ได้สี่เนาะ แถวที่สองได้เก้านะครับแล้วก็แถวที่สามก็ได้ เก้าเหมือนกันเนาะ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับฝั่งนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสามนะครับแถวที่สอง เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์เนาะ ฝั่งนี้เป็นแปดนะครับ แล้วก็แถวที่สาม เหมือนกันกับแถวที่สองนะครับได้ศูนย์ ได้ แปดเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็น ผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกันสองตัวนะครับ ทีนี้มาดูเลขกำลังวันเนาะก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเลขเด่นก็จะใช้ ตารางข้างบนเนาะในการวางตัวเลขนะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นตารางข้างล่างนี้นะครับ ตัวเด่นที่มาบ่อยที่สุดนะครับเริ่มต้นที่ <coughs> แปดเนาะ แปด เก้านะครับ สองนะครับรองลงมาก็จะเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เป็นสี่นะครับ เป็นห้า แล้วก็ หกนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด เด่น ชุดผลลัพธ์เนาะ จากสูตรสองสูตรเนาะ จากการสังเกตนะครับตัวเลขที่เหมือนกันในตารางก็จะมีศูนย์ มีศูนย์มีสี่นะครับ มีห้าเนาะแล้วก็แปดกับเก้านะครับ ก็ ถือว่า เยอะพอสมควรเนาะ ทีนี้มาดูกลุ่มเลขเด่นกันเนาะโดยพิจารณาจาก ตัวที่เหมือนกันแล้วก็ตัวที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ เด่นเนาะ เด่นประจำงวดวันที่หกตุลาคมเนาะก็จะมี ศูนย์นะครับ มีศูนย์มีสองเนาะ มีห้าแล้วก็แปดนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับ จับชุดก็คือชุดสองตัวนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี ศูนย์สามนะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะ สี่สอง สี่แปดนะครับ แถวต่อมาก็คือห้าศูนย์ ห้าสอง แปดสอง แปดห้าเนาะ แล้วก็เก้าสองนะครับ ทีนี้ก็มาดู สามตัวกันบ้างนะครับ สามตัวก็จะมีศูนย์ สี่แปด ห้าศูนย์เก้า ห้าแปดสอง แปดห้าศูนย์ แล้วก็ เก้า แปดห้าเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นชุด สามตัว สองตัวแล้วก็กลุ่ม เลขเด่นเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตาราง ทั้งสองสูตรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ว่าการนำเสนอเนี่ยนะครับลุงตันก็ยังใช้การเทียบนะครับ ผลลัพธ์จากสูตรสองสูตรเนาะ ก็คือการเอาผลลัพธ์จากสูตรเหมือนกันสองตัวเนาะกับกลุ่มเลขกำลังวันนะครับมาเทียบชนกันเนาะ เพื่อให้เห็นความเหมือนความต่างนะครับและค่อยเอามาวิเคราะห์เป็นชุดสองตัวสามตัวหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวเลขในตารางเนี่ยนะครับ จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดเนาะเพียงแต่ว่าการดึงตัวเลขมาวางให้ได้รับชมเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงตำแหน่งเนาะแต่ท่านที่จับชุดเพิ่มเติม หรือว่า มีความเห็นที่แตกต่างเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตันลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ